มีต่างชาติก็มานะหนึ่งต่างชาติอีกคนหนึ่ง เสื้อเขียว มอบดอกไม้ เอาให้ใครอ่ะ ดอกไม้อ่ะ เขาไม่มาเหรอ เขาไม่รับกับพวกเธอแล้วเหรอ ไม่เขารับกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขารอรับกับคนอื่นอยู่ รอรับดอกไม้แล้วก็รอมอบดอกไม้